ล้างเรียบร้อยแล้วเราก็มาคลึงลูกกรูดกันก่อนนะคะ คลึงให้มันนิ่มค่ะ เรียกว่าคลึงค่ะ ให้กลิ่น มันออกนะคะ นะคะ แล้วก็ มาหั่นค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างอีกรอบนึงนะ ให้ผิวมันออก เมื่อผิวมันออกแล้วเราก็มา หั่นเลยค่ะ ผ้านะ บีบน้ำ บีบน้ำเก็บไว้นะ เราต้องใช้น้ำนิดนึง หรือเอาไป สระผมก็ได้นะคะ น้ำเยอะมาก หลังจากนั้น เราก็หั่นนะคะ หั่นบางๆนะคะ เอาเม็ดออก ลวกกุ้งก่อนนะคะ น้ำพริกลูกกรูดเราก็จะใส่หอมกระเทียมขมิ้นนะคะ แล้วก็พริกซอส แล้วก็มะกรูดนะคะ เราจะนำทุกอย่างมาตำนะคะ ตำขมิ้นก่อนค่ะ ปีนะคะ ใส่เคยลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำเยอะนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งที่ลวกแล้วนะ หลังจากนั้นก็ใส่ ลูกกูดที่หั่นเรียบร้อยแล้ว ลงไปตำนะคะ กลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ หอมผิวมะกรูดนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ ชูรสนะคะ ชูรสหมด อร่อยแล้วค่ะ ละเอียดอีกแล้ว นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
อย่าหายใจแรงดิ